ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่กันในรายการ KTC GAMER ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสร้าง ฟาร์ม อัตโนมัตินะครับ ในการที่จะสร้างนะครับ ของจำเป็นก็มีแค่นี้นะครับ ก็หยิบมาเลยครับ หยิบมา โอเค แล้วก็ วิธีการสร้างนะครับ เดี๋ยวจะไปหาที่โล่งๆในการสร้างก่อน จบ แล้วก็ชึบ3 7 8 9นะครับ โดยการสร้างนี้นะครับ ผมจะสร้างในไอ้นี่ด้วยนะครับ ผมสร้าง ตอนนี้ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ อยู่ใน Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟของผมนะครับ ที่เล่นกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีไอ้เจ้าฟาร์มอัตโนมัติแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมสร้างให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ วิธีการสร้างก็ทำแบบนี้นะครับ แต่ที่แรกมันจะใช้ piston ดันน้ำนะ แต่นี้ผมใช้เป็น dispenser ในการเป่าถังน้ำนะครับ ก็เอาถังน้ำวางเข้าไปใน dispenser ให้หมดครับ โอเค ชึบ อ้าว วางเกิน จากนั้นนะครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ หาบล็อกอะไรก็ได้มาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ วางปุ๊บ ก็ใส่นี่ ถามว่าไอ้นี่เอามาทำไมเหรอ นี่ อันนี้ผมก็ ลองดูนะครับ พอเรากด เอ้ย เดี๋ยว น้ำมันไหลได้8ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค จากนั้นเราลองกดดูครับ มันก็จะยิงน้ำออกมา ฟืบ ก็จะไหลได้8ช่อง จากนั้น เราก็กดอีกรอบหนึ่ง ฟึบ สังเกตว่าไฟมันจะไม่พอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากอันนี้เป็น นี่แทน กดสวิตช์ให้มันไหลแบบช้าๆหน่อย ชึบ แล้วก็กดปิด แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะปลูกเป็นฟาร์มนะครับ คุณก็ เอาน้ำนะวางไว้ข้างล่างนี้ก็ได้ นี่ ชึบ วางแบบนี้ โอเค ชึบ โอ้ โอ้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 โอ เค มา เสร็จละ เดี๋ยวเราขอกลบ เกลื่อนก่อนนะครับ ชึบ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ เกลี่ยดินครับ โอเค เกลี่ยดินแบบนี้ เกลี่ยไปเลย โอเค แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ โอเค สมมุติว่าผมอยากจะปลูกนี่ใช่ไหม ไอ้ potato นะครับ แล้วก็วางไปเลย ชึบ วางไป ปึ๊บ วางให้หมด ให้เต็มทุกช่องนะครับ ให้เต็มเลย ชึบ โอเค ปึ๊บ วางให้เต็มนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำให้มันโต โดยการใช้ bone meal นะครับ โอเค ฟืบ โอเค ก็จะได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปกดสวิตช์ แต่ก่อนที่จะกดสวิตช์ ผมขอทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ชึบ วิธีการทำของผมก็คือใช้แบบนี้นะครับ ของผมจะใช้เป็นหิน เอ้ย ไม่ใช่ หีบอยู่ตรงนี้ ฟึบ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้า hopper นะครับ ท่อส่งของนะครับ ชึบ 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 ทำการส่งแบบนี้ วาย water clear แล้วก็ จากนั้นก็จะไป โอ้ย ไปก่อน ทำการกดสวิตช์ครับ ฟึบ มันก็จะไหล ปล่อยมันไหลไปครับ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในหีบของเรานะครับ ไอ้นั่นอย่าเพิ่งไปสนใจแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ อันนั้นผมไปดูของคลิปของไอพี่ทูฟาสเตอร์มานะครับ ก็ได้มาแบบนั้นนะครับ มิงมันก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราตัดไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมกันเลยดีกว่านะครับ ก็นี่ก็สร้างเสร็จแล้วนะ ก็แต่ของผมใหญ่นะ ของผมเป็นสองชั้นนะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวตัดไปดูในเซิร์ฟเลย โอเค นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของมัน ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ข้างๆนี่อย่าไปสนใจครับ ข้างๆก็คือ drop down tower นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนสร้างแล้วกัน นี่ ของผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูกันแล้วกัน ชึบ โอเค ไอ้นั่นก็ป้ายไฟนะ ป้ายไฟ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ <laughs> สร้างเล่นๆครับ ไม่มีอะไรทำ โอเค ชึบ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเรากดสวิตช์นะครับ แล้วน้ำทั้งหมดที่ทำงานตรงเนี้ย เนี่ยครับ มันก็จะไหลลงไปฟืบ ซึ่งปกติแล้วน้ำมันไหลได้8บล็อกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรากดให้มันทุบ ถ้าเกิดเราทุบลงไป1บล็อกข้างล่าง มันก็จะไหลลงได้อีก ที่จริงมันจะเป็น 1 2 3 4 5 6 มันจะเป็น7นะครับ ที่จริงมันไหลครบได้8 ผมก็ทุบออกไปอันหนึ่ง ก็จะเหลือ7ใช่ไหม นั่นแหละ แล้วก็ช่องที่8 ก็คือต้องขุดลงไปข้างล่าง ให้น้ำมันไหลลงไป แล้ว แล้วเวลาน้ำมันไหลลงไปใช่ไหมน้ำก็จะไหลได้อีก8ช่องนะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากให้มันไหลอีกก็ขุด ช่องที่8ออกไปนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้แหละมั้งนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอกดสวิตช์เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลยว่าจะไหลยังไง ชึบ โอเค ทิ้งลงไปก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะไหลลงไป แล้วทีนี้ ไอ้ไหลลงไปนี้ครับ มันก็จะสูบไปโดย hopper นะครับ พลังงานทั้งหมดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอเทมทั้งหมดก็จะโดน hopper ดูดเข้าไป แล้วก็จะไปรวมกันที่หีบตรงนั้น เดี๋ยวผมจะไปให้ดู หีบ ตรงนี้ก็เป็นwooden hoe นะครับ ไอ stone hoe นะครับ อาจจะมีบางอันนะครับ ติด ตรงนี้นะครับ ก็ ช่างมันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไล่เก็บแล้วก็ไล่ทิ้งลงไปนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำมันจะไหลลงมาได้เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บฟาร์มก่อน ตรงนั้นเก็บไม่ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะ เพราะว่า ยังไงดีล่ะนะครับ แล้วทั้งหมดก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็น่าจะ ไอ้นี่มั้ง น่าจะส่งผ่านยังไม่หมดนะครับ ยังเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยววันนี้ ผมก็มาให้ดูแค่นี้แหละนะครับ ว่าวงจรผมมันทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปปิดสวิตช์ก่อน ชึบ ตรงนี้ก็เพิ่มประตูให้ NPC นะครับ ป้ายไฟนะครับ โอ้ย ชึบ โอ้ย โอเค ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ ก็กดปิดสวิตช์ฟึบ ก็จะเก็บน้ำให้เองอัตโนมัตินะครับ เท่ โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ monster ก่อน <gasps> วู้ iron golem ครับ นานๆที นานๆทีนะครับ จะเกิดนะครับ เดี๋ยวขอฆ่าก่อนแล้วกัน ชึบ ก็ไม่ต้องมาสนใจหรอกครับ เดี๋ยวตรงนี้มันก็คือเป็นที่เก็บเวลนะครับ ที่เก็บเลเวลนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ ให้เราฟันมันแบบนี้ แล้วทั้งหมดก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ได้เลเวลได้ EXP นะครับ ซึ่งมันก็ ที่แรกว่าจะทำแบบที่ให้มันหล่นลงมานะครับ แต่ว่าผมไม่มีที่ฟาร์มเลเวลก็เลยทำแบบนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็น iron golem farm นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ นี่ทิ้งไว้นานพอสมควรนะ ซึ่งไอ้ดอกไม้สีแดงก็ นี่แหละครับ ก็ทิ้งลงไปข้างล่างครับ ก็ หรือไม่ผมก็อาจจะทำเป็นไอ้นี่ อะไรวะ นี่ ผมก็ไปผสมสีหมดแล้วนะ พวกแกะพวกวัวอะไรก็ลากลงมาข้างล่างหมดแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการสร้าง drop down tower แล้วกันนะครับ นี่ไอ้เครื่องนี่แหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย